สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบกับชุดเครื่องเสียงเขย่าโลกด้วยรถไฟฟ้า BYD ครับชุดยอดนิยมอีกขั้นหนึ่งครับกับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ GROUNDZERO ในรุ่น Uranium ครับลำโพงคว้าแชมป์งานแข่งขันจากเยอรมันครับคู่หน้าครับและคู่หลังครับลำโพง GROUNDZERO ในรุ่น Iridium ครับมาพร้อมกับ ดี เอส พี แอมป์ ของ Alpine ครับรุ่น PXE อาร์ หกร้อย ครับพันแปด channel ที่มี processor ในตัวครับและลึกสุดใจไปกับ sub box Mercury T-Way ครับระบบเสียงที่สุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียวครับลำโพง GROUNDZERO Uranium ก็ติดตั้งเข้าที่เสร็จเรียบร้อยครับตำแหน่ง tweeter ครับทำเป็นงานเข้ารูปสวยงามเลยครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับแล้วตรงนี้ก็ตำแหน่งติด Power Amp ดี เอส พี ของ Alpine ครับพร้อมทำแผงครอบแอมป์อย่างดีเลยครับมาพร้อมกับ sub box Mercury T-Way ครับติดตั้งซ่อนในแผงด้านล่างนี่อย่างลงตัวครับเวลาปิดกลับไปครับก็ไม่เปลืองเนื้อที่ครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat.
ครับเสร็จเรียบร้อยครับชุดเครื่องเสียงเขย่าโลกในรถไฟฟ้า BYD คันนี้ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับโอ้โหกล้องใบใหญ่ตกด้านหน้าครับมิติเสียงสุดยอดครับ GROUNDZERO ในรุ่นยูเรเนียมครับตั้งเสร็จเรียบร้อยครับใช้ระบบคอมจูนครับผ่าน ดี เอส พี ของ Alpine ครับ อี คิว มาถึง สามสิบเอ็ด แบรนด์ครับปรับแต่งเสียงได้ละเอียดมากๆครับครบทุกรายละเอียดครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังสักเพลงครับ สักครู่เดียว
I know you're messing up a good thing.
ครับ เพลงไทยสักเพลงครับ
ใจตัวเองดังๆให้มันลืมสักที
เออโห
ก็รู้มันนานเกินไปที่ยังคง
เสียงนักร้องหวานฉ่ำครับ
รักเธอ ทุกทุกคืนในฝันก็ยังคงละเมอ
กาวซีโร่ในรุ่นยูเรเนียมครับ
ว่าเธออยู่ตรงนี้เรื่องร้ายๆที่เธอทำตั้งมากมายแต่ทำไม
สุดยอดวงเสียงใสจากเยอรมันครับ
ใจไม่รู้จักจำเอาแต่คิดซ้ำๆถึงวันที่ดี
หวานกลมกลมครับ
ก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไปแต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที ยังมาวนเวียนให้คิดถึงยังตราตรึงอยู่ในนี้ในความทรงจำที่ไม่เคยหายไปทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอแต่สมองมันก็ยังคาหัวใจ
สุดๆครับชุดนี้ครับ
ถ้าเธอไม่มีวันคืนมาก็ช่วยเอาคืนไปได้ไหม ลบคำว่ารักจากใจฉันที
โอเคครับท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ
รู้ทั้งรู้ว่าฉันไม่ควรจะคิดไม่ควรจะฝัน
ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทรศูนย์แปด
ว่า จะไปจากใจและเดินต่อไป
หก เก้าห้า หก หก หกห้า
ตั้ง
เก้า
คนดีๆก็มีให้รักทำไม
วันนี้ก่อนมานะครับ สวัสดีครับ
ใจมันจำเก่งนะไอ้คนที่ทำร้ายใจเจ็บมาเท่าไรทำไมยังรักโอ้